วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ ในเสียมเรียบ เพื่อจะมาแนะนำให้รู้จักกับอาหารประจำชาติของเขมร นั่นคือเมนูอะไรครับ
อันนี้เป็นอาม็อกเตร็ยค่ะอาม็อกเตรยอันนี้เขาเขียนบอกอยู่ว่าอาม็อกเตร็ยนะคะอาม็อกเตร็ย
อาม็อกเตย หน้าตาเป็นแบบนี้
เดี๋ยวเราเอาไปลองดูอาม็อกเตร็ย
ก็คืออะไรครับอาม็อกเตร็ยเนี่ยฮะ
ค่ะ อาม็อกเตร็ยเนี่ยเป็นถ้าเทียบก็คือเทียบได้กับคล้ายกับห่อหมกของไทยค่ะ ห่อหมกของไทย
ห่อหมก
เดี๋ยวเราลองไปชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ว่าจะคล้ายกับของไทยหรือเปล่าแต่ดูจากสีแล้วเนี่ย ตอนนี้สีเครื่องแกงออกเขียวเขียวเหลืองเหลืองๆเนาะไม่ใช่สีแดงเหมือนบ้านเรา โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปลองชิมดู ชิมเลยครับว่าเป็นยังไง
ชิมแล้วนะ ชิมแล้วนะ เมื่อกี้สอบถามพนักงานที่นี่เขาบอกว่า อาม็อกนี้ทำมาจากปลาช่อนนะคะ
ปลาช่อนเป็นส่วนผสม
ใช่ค่ะเดี๋ยวขอชิมดู
สัมผัสเป็นไงบ้างครับ อาม็อกเตร็ย
เครื่องแกงเขาค่อนข้างปั่นละเอียด ก็เลยแบบ จะแบบ เครื่องแกงละเอียดเลยแล้วก็เนื้อปลาก็ชัดเจนค่ะรสชาติอาจจะอ่อนของเราสักเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดเป็นคนแบบทั่วไปก็คือสามารถกินได้แบบสบายๆเลยค่ะ
หนึ่งในอาหารประจำชาติของกัมพูชานะครับ
อือฮึ
อะไรนะครับอีกทีหนึ่งออกเสียงว่า
อาม็อกเตร็ย
อาม็อกเตย
เตรยละ เตยละ เตยละ
ครับ โอเคนะครับลองมาชิมกันดูครับ
โอเคค่ะ